สามสิบขีบ คำใหญ่ๆครับ พลอยดีอยู่ครับ ต้มไปโดนเติบเบิดทานสองเต่าคือเก่า <laughs> สวัสดีครับสวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู้หูสู้คนครับมื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผมมาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ ต้มคันแทนานะครับจุแจ่วขมนะครับแจ่วขม ขมอำลำขมจนหูลันแก่ๆคือเก่าครับ เบิ่งครับคันแทนา แบบหกนะครับ แบบบ่หกนี่ มีบ่หลายครับพี่น้อง <laughs> สามสิบกีบหรือว่า สบายนั่งก็มี สามสิบกีบนะครับ มาครับมาใส่ ดีจักหน่อยเพิ่มเติม อยู่ในแจวกับขมแล้วล่ะแต่ว่าเอามาใส่ให้พี่น้องเบิ่งน้ำบรรยากาศย่ำแรงครับเมื่อนี้ต้มไว้ซัวสิเปื่อยนะครับพี่น้อง จุดจวดคือเก่าครับเอ็มเปิดฝาครับอย่าเบาแห้ง <laughs> หน้าทั้งขางเพิ่นสิได้ยินเดี๋ยวเพิ่นสิขามมาหา ได้ยินแต่ว่าจุดจวดเพิ่นสิขามมาหาบ่าวเชนอีกมา จวดน้ำกันครับ โอ้ คักคือเก่าครับ นี่แจ่วขุ่นๆขมๆเลยครับ อืม สามสิบขีบ คำใหญ่ๆครับ พลอยดีอยู่ครับ ต้มไปโดนเติบเบิดทานสองเต่าคือเก่า <laughs> อืม โอ้ คักขนาดครับ กรรไกรก็เตรียมมาอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่าเอาแบบนี้ซะก่อน ยำขาดอยู่ครับ อืม เอาเลือกเอาครับ เสียวตอนใดพี่น้อง ขัดขมบ่พ่อ อืม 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 คักหลาย นี่หม่องคันแทนาบ่หก <laughs> ลองเบิ่งกันนะ คันแทนาบ่หกนี่ อืม ตอนใหญ่หลายก็ยำน่านขาดครับ อืม เบิด เหลือซ้ำนี่แหละครับเบิดพอดี จวดคือเก่าครับพี่น้อง โอ้แบบจิบจิบ คักคือเก่า <laughs> จอกหนึ่งหูสันจ้องวอง จอกสองหูสันจีวี <laughs> จอกสามบ่มีหรอครับเบิดแล้ว นี่ โอ้ แบบนี้ก็แซ่บอยู่ครับ ต้มสิไปเปื่อยจักหน่อยแบบ กรุบกรุบจักหน่อย บ่เปื่อยแห้งปานใด อืม อืม เอาว่าสิเศร้าเหรออีกแค่คำกันนะ <laughs> แซ่บ เดี๋ยวเสียวไว้ให้แม่น้องลูกกี้กับน้องลูกกี้นะครับพอดีเพิ่นซิมไปคำหนึ่งเพิ่นว่าแซ่บเอาไว้ให้แน่ว่าซั่น อืม โอ้แซ่บคักคือเก่าครับ สุดยอดครับพี่น้อง เมนู ต้ม คันแทนานะครับกับสามสิบกีบบ่หลายปานใด ต้มคันแทนาจุแจ่วขม บรรยากาศยามแลงนะครับทุ่งไร่ทุ่งนาวิว ป่าเขาเขียวๆครับ ฟังเสียงนกเสียงไก่ไปนำ เอาบรรยากาศอีสานบ้านเฮานะครับมาฝากตอนคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ฝากตอน พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลนะครับผู้ไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศก็ได้ได้เห็นธรรมชาติเห็น ทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาก็มีแห้งอกแห้งใจสู่งานต่อนะครับเพิ่นว่าเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องขอให้ เอฟ ซี ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงขอให้สุขสมร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผมสวัสดีครับ